ที่จีนมันดีก็ตรงที่แบบเหมือนเขามีให้นอนกลางวันด้วยค่ะเพราะว่า
โอ้ใช่ ใช่ สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสี่คนในรายการ เพื่อนซี้หนี่ห่าวนะคะ
เกี่ยวกับประสบการณ์ตอนอยู่ที่เมืองจีนค่ะ
แล้วก็ความสนิทสนมของพวกเราสี่คนค่ะ
อืม
อ๋อนั่นก็แปลว่าทั้งสี่คนเนี่ยนะคะก็คือแบบไปเรียนที่ประเทศจีน
ใช่
ค่ะชื่อแฟร์ค่ะ
วิวีค่ะ
โมบายค่ะ
ชมพู่ค่ะ
16 17ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นหรือเปล่า
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นมาก
แล้วก็แบบกลัวว่าทำไม่ได้แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือพ่อชมพู่แนะนำมา
ก็
ไม่
ไม่มีเลย ไม่คิดว่าจะได้ทำเลย
ไม่คิดจะได้ทำด้วย
ไม่มีแต่หนูอยากแบบทำพวกแบบเขาเรียกว่าอะไร พวกแบบ
เป็นธุรกิจส่วนตัวป่ะเออ
ใช่อยากมีธุรกิจส่วนตัวของตัวเอง ตอนนี้หนูแบบกำลังสนใจพวกดีเจเปียโนสนใจดนตรีอยู่
ของหนูตอนแรกก็ไม่ได้มีความฝันอะไรค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะแบบที่มองไว้ก็เป็นแบบเหมือนเปิดธุรกิจในต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม16 17นี่คิดถึงธุรกิจแล้วเหรอ
เพราะว่ามันใกล้จะมหาลัยแล้วนะคะมันต้องเลือกคณะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้ววีวีล่ะคะ
หนูอยากเป็นแอร์ เป็นแอร์โฮสเตส
อืมแอร์โฮสเตสตั้งแต่เด็กๆเลยไหม
ใช่ตั้งแต่เด็กๆเลยอันนี้แล้วก็แบบยังมั่นคงอยู่ว่ายังอยากเป็นเห็นที่แบบสนามบินอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบสวยแบบเดินผ่านแล้วแบบหนูต้องมอง
หนูอยากเป็นเชฟอะค่ะแบบตอนเด็กแบบพ่อทำอาหารอย่างเงี้ยหนูก็แบบเข้าไปดูหรือว่าแบบไปช่วยทำหนูก็แบบชอบสนุกดีหนูก็เลยแบบอยากเป็น
จีใหม่ตรง
จีเหมยกงเย่เสียเซียว
อยู่
อยู่เซี่ยงเหมินค่ะ
มันจะอยู่ตรงข้ามกับไต้หวัน
ตอนใต้
ใช่ใช่
อ๋อ
จะมีแม่น้ำกั้นอยู่ เรียนเป็นปวช
อืมใช่
ค่ะ ปีแรกเราจะแบบเป็นปรับพื้นฐานภาษาจีนก่อน ในปีแรกเราจะเรียนแต่ภาษาจีนเลย
อืม
พอปีสองเรียนเป็นสาขาที่ครูเขาเลือกให้
ใช่เป็นการค้าออนไลน์
อืมใช่เป็นการค้าละ
การค้าออนไลน์
ใช่
ใช่
ค่ะ
อืมแล้วก็ค่อยเข้ามหาวิทยาลัย
ใช่
ต้องเรียนทั้งหมดกี่ปีสำหรับปวช
ใช่
สาม
3 ปีเหมือนที่ไทยเลยค่ะ
สามปี
จากรู้จักทุนทุนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้จักมาจากอาจารย์ที่สอนพิเศษ
ของหนูก็คือแบบรู้มาจากรุ่นพี่อะค่ะเพื่อนสนิทของรุ่นพี่หนูมาเล่าเรื่องราวให้ฟังแล้วหนูก็แบบอยากไปน่าไปมากเหมือนแบบเวลาเขาไปเที่ยวบรรยากาศแล้วก็เรียนกับคนจีนด้วยแล้วแบบที่สำคัญคือเหมือนที่นู่นอะมันหนาวแล้วแบบมันน่าเรียนมากใช่ชอบ
อากาศดี
เออ
ตั้งแต่เด็กเรียนโรงเรียนจีนมาอยู่แล้วค่ะซึมซับมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ช่วงประมาณม.1 ได้ไปประเทศจีนครั้งแรกไปกับเพื่อนแล้วรู้สึกแบบชอบได้เรียนรู้วัฒนธรรมเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยพอม.4 ปุ๊บก็เลยหาทุนไปเรียน
ของหนูเหมือนพ่อแม่รู้จักทุนนี้ก็แบบเออสนใจเหมือนกันก็อยากให้ไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของหนูคือเหมือนแม่เห็นว่าหนูแบบเกรดจีนได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบคิดว่าหนูคงไปทางนี้ก็เลยดันเลยเตรียมหาข้อมูลให้เรียบร้อยเลย
คือทุนนี้ของหนูตอนแรกไปเหมือนกับเขาจะให้ยื่นแบบ HSK อะค่ะมันเป็นเหมือนสอบวัดระดับความรู้ภาษาจีนค่ะก็ยื่นไปก่อนเขาจะมีแบบข้อกำหนดพอแบบถ้าผ่านแล้วก็คือมีสอบสัมภาษณ์อะค่ะ แล้วก็แบบประกาศรายชื่อมาก็ไปได้แต่ว่าส่วนใหญ่คนที่แบบชอบภาษาจีนเขาก็จะไปสอบ
อืม
HSK กันอยู่แล้วค่ะ
ต้องระดับเท่าไหร่อะ
สาม
สามขึ้นสามไม่ก็แบบมากกว่า
มันมีถึงหกค่ะมันมีถึงหก
ใช่ส่วนใหญ่ทุนจะมีให้เด็กไทยเยอะ
ใช่ประมาณเนี้ยค่ะ
แบบตอนแรกอะที่พวกเราไปพวกเราจะนอนดึกมากแล้วก็แบบ
อืมใช่
ก็มีการกินมาม่าไง
ทำไมนอนดึกใช่
ใช
ตอนไป
แล้วก็
่
รุ่นพี่ต้องแบบชวนกินมาม่าเป็นการแบบกระชับความสัมพันธ์
รุ่นพี่ก็คือแบบใช่
ด้วยความที่พี่เขาเตือนแล้วด้วยว่าแบบช่วงแรกๆที่มาก็จะนอนดึกกันอย่างนี้แหละเดี๋ยวช่วงต่อไปก็ถึงหอปุ๊บนอนหลับ
ใช่
จะนอนไวขึ้น
ใช่
นอนไว
อะไรเงี้ยเพราะว่าแบบมันก็แบบ
เหนื่อย
ใช่เพราะเหนื่อย
เพราะว่าแบบเขาเรียนหนักมาก
มันต้องตื่นเช้าด้วย
ใช่
เออ
แล้วพอผ่านไประยะหนึ่งแล้วเราก็นอนกันไวจริงๆอะ
เอ้ยแต่ตอนนั้นสนุกนะแบบ
แต่ที่รู้สึกว่าแบบ
ใช่ตอนนั้นสนุก
ที่จีนมันดีก็ตรงที่แบบเหมือนเขามีให้นอนกลางวันด้วยค่ะ
โอ้ใช่
เพราะว่าเด็กคนจีนเขานอนกลางวัน
ใช่
พักเที่ยงคือแบบ2 ชั่วโมงอะค่ะ
พอเรียนเสร็จสองคาบไหมแค่สองคาบแล้วก็แบบพักก็คือแบบ2
เออแล้วก็พัก
ชั่วโมงเลยอะค่ะมาเรียนอีกทีตอนบ่ายสอง
ใช่
ใช่แล้วก็แบบเรียนเสร็จคาบเดียวก็เลิกแล้ว เอาขอก่อนแล้วกัน <laughs> เพิ่งคิดออก你好，我叫陈丽，很高兴认识你们 <laughs> แปลว่าแบบชื่อวีวีนะคะก็ดีใจที่ได้รู้จักนะคะ
大家好，我叫沈叶龙，我17岁，我在景美工业学校上学。สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อเฉินเย่หลงก็คือแบบชื่อจีนหนูใช่ไหมคะ แล้วก็อายุ 17 ปี ตอนนี้เรียนอยู่วิทยาลัยจีเหมย
我是罗亮亮，现在我在中国学习，很高兴认识你们 ก็สวัสดีชื่อหลวนเลี่ยงก็คือชื่อจีนนะคะก็ตอนนี้เรียนอยู่ที่จีนแล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกคน
大家好，我叫李莲雾，我在集美工业学校学习。สวัสดีค่ะ ชื่อหลี่เหลียงอู้ก็คือชื่อจีนนะคะ เรียนอยู่ที่วิทยาลัยจีเหมย คือเป็นคนชอบฟังเพลงจีนอยู่แล้ว ชอบดูหนังจีน ชอบดูซีรีส์จีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูดูไปเรื่อยๆ ฝึกฟัง ฝึกพูดตาม ฝึกแบบ ฝึกดูตัวอักษรจีนแล้วก็เขียนตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วมันก็ ค่อยๆ
ก็ค่อยได้
ซึมซับเออ
พอ ของหนูก็เหมือนกันค่ะก็ดูซีรีส์ก่อนเหมือนกันแล้วก็แบบท่องศัพท์ตอนแรกซีรีส์หนูก็ฟังไม่รู้เรื่องหนูก็แบบเปิดซับอะไรอย่างเงี้ยก็แบบท่องศัพท์ไปแล้วก็ฟังซีรีส์ก็เรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของหนูเริ่มจากตอนนั้นที่พอรู้ว่าต้องสอบ HSK ใช่ไหมคะ ก็จะเริ่มจากแบบอ่านคำศัพท์ภาษาจีนนะคะแบบในเน็ตมีเยอะแยะเลยค่ะของ HSK 1ถึง3หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ มันก็จะแบบง่ายหน่อยเพราะมันจะเป็นแบบรอบตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูอะจะเน้นแบบจำเป็นภาพเอา จะแบบท่องจำเลยคือแบบตั้งใจเลยแบบมานั่งขัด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 แล้วก็เรียนพิเศษด้วยค่ะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 12 EP นะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยละกันค่ะ ขอบคุณค่ะ